สวัสดีทุกคนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าพระราหูย้ายแล้วเนี่ยจะมีผลอย่างไรบ้างกับชาวราศีเมษนะคะ วันที่ 5 พฤษภาคมเนี่ยพระราหูจะย้ายจากราศีมีน โคจรถอยหลังมาที่ราศีกุม เพราะว่า พระราหูเนี่ยมีการโคจรแบบ ทวนเข็มนาฬิกา จะอยู่ที่ราศีกุมเนี่ยเป็นบ้านของเขาเองเลย คราวนี้ย้ายมาเนี่ยพระราหูได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี แสดงว่าจะมีความมั่นคงเกิดขึ้นใช่ไหมคะ เพราะว่า พระราหูเนี่ย เป็นดาวเจ้าเรือนราพะของราศีเมษ และก็มาอยู่เรือนราพะราศีเมษ เป็นเกษตรมีความมั่นคงเกิดขึ้นในเรื่องโชคลาภทีนี้ โชคลาภเนี่ยต้องบอกก่อนนะ มีหลาย หลายอย่างเหมือนกัน อาจจะการเสี่ยงโชคก็ได้ หรือ หน้าที่การงานชื่อเสียงก็ได้ การ connection ก็ได้ ลูกค้าก็ได้ เงินก็ได้ค่ะ นั่นว่าแต่ละคนเนี่ยจะได้รูปแบบที่แตกต่างกันไปนะ เราก็ต้องดูว่า เหตุก่อนหน้านี้ แต่ละคนทำอะไรกันมา ผลก็คือพอพระราหูย้ายแล้วมีผลตอบแทนเกิดขึ้น ตอบแทนเกิดขึ้นเนี่ยจะแตกต่างกันมากน้อยเพียงไร อยู่ที่พื้นชะตาเดิมของแต่ละคน เพราะพระราหูอยู่ตรงนี้1 ปีครึ่งเท่ากับ18 เดือน18 เดือนเนี่ยใน18 เดือนเนี่ยก็บอกว่า ใน18 เดือนเนี่ยแต่ละคนบางทีพระราหูย้ายเนี่ยยังไม่ได้เกิดขึ้นทันทีทันใดนะ บางคนอาจจะเกิดในช่วงประมาณสัก กรกฎาบ้าง สิงหาบ้าง กันยาบ้าง ก็อยู่ที่พื้นชะตาเดิมแต่ละคน ว่าจะยังไง แต่คือมันจะค่อยๆอาจจะค่อยๆเกิดก็ได้ค่ะ แต่ใน18 เดือนเนี่ยคือมันก็มีสิ่งดีๆเข้ามา หาสำหรับคุณชาวราศีเมษ ถ้าเรายกตัวอย่างเช่น อย่างคนที่พื้นเดิมนะ พื้นเดิมคุณเนี่ย พระราหูคุณเห็นไหม ที่น้าใส่ไว้ให้ตรงเนี้ย พระราหูเดิมคุณน่ะเป็นเกษตราธิบดีเหมือนกันใช่ไหม แล้วก็ คุณ ในพื้นเดิมอีก คุณเกิดวันอะไรล่ะ สมมติคุณเกิด วันพุธกลางวัน พุธกลางวันปุ๊บ พื้นชะตาเดิมคุณน่ะ พระราหูเป็นสี สีก็หมายถึงรายได้ มีความสุข มีสิ่งดีๆ เกิดขึ้นกับคุณ ทีนี้พอเรามารวมแล้ว จรก็เป็นเกษตร เดิมเป็นเกษตร แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งในเรื่องของวันเกิดอะไรเนี่ย เป็นสี ก็พวกนี้แหละ ก็รอบอายุเนี่ยเป็นสีพวกนี้นะคิดว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณและทำให้คุณได้รับผลตรงนั้นเกิดขึ้น ทีนี้เราก็ต้องมองย้อนกลับไปว่ารับผลที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเกิดเนื่องด้วยจากอะไรบ้าง เช่น ถ้าคุณทำงานเป็นพนักงานราชการ เป็นเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ย คุณทำงานเกี่ยวกับพวก IT ไหม เกี่ยวกับการตรวจสอบไหม เกี่ยวกับเรื่องของการ เขาเรียกว่าเทคโนโลยีนวัตกรรมอะไรไหม ถ้าคุณทำงานเกี่ยวตรงนี้ สื่อออนไลน์ไหมถ้าทำเกี่ยวตรงนี้ปุ๊บ พอพระราศีย้ายมา คุณเองก็จะ มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นคุณเกิดขึ้นในรูปแบบไหนเราก็ดูว่าสมมติบางคนเนี่ยอาจจะมีการได้ปรับขั้นเงินเดือนขึ้นได้บางคนอาจจะได้ตำแหน่งใหม่ก็ได้มันก็ดูที่ว่าก่อนหน้านี้คุณทำงานมากันกี่ปีมันก็ต้องมีประกอบตรงใช่ไหมหรือ ในช่วงที่พระราหูย้ายมาคุณจะมีการสอบแข่งขันอะไรเกิดขึ้นไหมมีการสอบตำแหน่งอะไรเกิดขึ้นไหมอันเนี้ยคือ เนี่ยคิดว่ามันมีการได้เกิดขึ้น นี่นะส่วนคนที่เป็นพนักงานเอกชนเหมือนกันก็เหมือนกันนั่นแหละถ้าคุณทำงานเป็นพนักงานเอกชนก่อนหน้านี้คุณทำงานอะไรที่เกี่ยวเรื่องพวกนี้ เกี่ยวกับพระราหูเนี่ย ประมาณว่าคุณเองอ่ะ เขาเรียกว่า เพิ่งไปทำงาน พอพระราหู ย้ายมาปุ๊บ คุณอาจจะผ่านโปรตรงนั้นก็ได้กี่เดือนล่ะ6 เดือนคุณผ่านโปรแสดงว่างานคุณที่ทำเนี่ย สายงานที่คุณทำอ่ะ จะมีความมั่นคงเกิดขึ้นใช่ไหมหรือก่อนหน้านี้คุณทำงาน เกี่ยวกับเอกชนต่างๆเนี่ย พวกไอทีพวกอะไรเนี้ยแต่คุณทำงานมาหลายปี10 ปี20 ปีพอพระราหูย้ายปุ๊บคุณอาจจะตำแหน่งเลื่อนระดับขึ้นก็ได้ค่ะเป็นผู้จัดการก็ได้หรือเป็นระดับ ฝ่ายบริหารก็ได้อย่างเงี้ยเห็นไหมมันจะมีรายละเอียดหลายอย่างหลายๆอย่างประกอบด้วยของแต่ละคนนะทีนี้มองในคนที่ทำธุรกิจบ้างคุณที่ทำธุรกิจเองเนี่ย ถ้าที่ผ่านมามันก็ดูว่าคุณทำธุรกิจอะไรต่างประเทศไหมทำสื่อออนไลน์ไหม ถ้าคุณทำมากี่ปีสมมติคุณทำมาสัก5 ปี 6 ปี พอมา พระราหูย้ายปุ๊บ ธุรกิจคุณก็จะมีความมั่นคงเพิ่มขึ้นอีกระดับหนึ่งอะ แต่ทีนี้แต่ระดับของคนมันก็ต้องแตกไปตามธุรกิจของแต่ละคนใช่ไหมคะ ถ้ามองกลับไป อย่างบางคน เพิ่งเริ่มทำธุรกิจที่เกี่ยวกับพวกสื่อออนไลน์ พอพระราหูย้ายมาปุ๊บ ธุรกิจคุณน่ะ มันก็จะมีความมั่นคงเกิดขึ้นเหมือนกันแต่จะมั่นคงยังไงเนี่ย มันก็ต้องดูว่า เพราะว่าระยะเวลาเราเนี่ยเพิ่งจะเริ่มทำมาได้กี่ปีกี่เดือนใช่ไหมตรงนั้นประกอบกันไปนะ แล้วทีนี้ก็มองอีกมุมหนึ่งว่าอย่างบางคนน่ะที่ เช่น คุณเป็นพ่อบ้านแม่บ้าน คุณก็ทำงานคุณปกติอยู่ในบ้านคุณเอง ถ้าพระราหูย้ายปุ๊บ การงานคุณก็เป็นเรื่องแบบนั้นน่ะอยู่กับบ้านเป็นพ่อบ้านเป็นแม่บ้าน คือไม่ได้ไปไหนไง คือมันอยู่เท่าเดิมไม่มีอะไรให้เห็นเป็นรูปเป็นร่างได้หรือบางคนอาจจะได้เป็นรูปอย่างอื่นอาจจะมีใครเขา พ่อบ้านแม่บ้านอาจจะเป็นเรื่องของ คนในครอบครัวคุณเนาะอาจจะเป็นคู่ครองคุณเองเขาอาจจะมีรายได้เพิ่มขึ้นเพิ่มรายได้ขึ้นคุณบ้างก็ได้นะอันนี้ก็ต้องตามหลักเนาะหรือถ้าเรามองอีกทีนึง ถ้าเราเป็นพ่อบ้านแม่บ้าน ก่อน เราทำสื่อออนไลน์ประมาณเนี้ย ก็มองว่าเนี่ย ถ้าเราทำสื่อออนไลน์นะเป็นพ่อบ้านแม่บ้านทำสื่อออนไลน์ขายสินค้าอะไรไว้ก่อนหน้านี้นะพอพระราหูย้ายมาปุ๊บ สินค้าคุณน่ะอาจจะมีจะมีคนเข้ามาซื้อคุณเยอะมีออเดอร์เยอะก็ได้เห็นไหมคะมันก็จะเป็นตามนี้นะนี่สำหรับคนที่พระราหูอยู่ในตำแหน่งที่ดีนะคะ อ่ะทีนี้เราก็มองในส่วนของคนที่ พระราหูเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่เขาเรียกจุดเสียละกัน คือถ้าใครเดิมพระราหูคุณเห็นไหม เนี่ยถ้าอยู่ที่การเงินของคุณราศีเมษตำแหน่งการเงินคุณเห็นไหม เขาเรียกราหูพ้นทรัพย์อย่างเงี้ยถ้าในพื้นเดิมใครมีนะโอ้เชื่อเถอะว่า คุณน่ะ มีเงินตรงไหนคุณหาเงินตลอดเขาเรียกราหูค้นทรัพย์ตรงไหนมีคุณจะเอาเงินเนี่ยออกมาใช้เก็บไม่อยู่พูดง่ายๆมีเหตุที่ต้องใช้จ่าย นี่คือสำหรับคนที่พื้นเดิมเป็นอย่างนี้นะ เป็นนิดเขาเรียกเป็นนิดนิดเนี่ยในทางโหราศาสตร์คือต่ำต้อยใช่ไหมคะคือพระราหูเนี่ยอาจจะไม่สมบูรณ์ แล้วก็ ถ้าคุณเกิดวันศุกร์ เกิดวันศุกร์หรือรอบอายุคุณอะไรเนี่ย ราหูคุณเป็นกาลีกาลีนี่คือเป็นเรื่องของแบบ มีตำหนิหรือทำอะไรมันจะได้สำเร็จช้านะ อาจจะเหนื่อยหน่อยเนี่ยอย่างเงี้ย พื้นเดิมราหูเป็นนิด รอบอายุเอง หรือวันที่เกิดเองเนี่ยราหูเป็นกาลีปุ๊บ มันก็มีจุดเสียละ พอพระราหูย้ายปุ๊บ มาเป็นเกษตรจรเป็นเกษตรก็จริงแต่พื้นเดิมเราเนี่ย มีจุดเสีย2จุดละเท่ากับว่าเวลางั้นน่ะ พระราหูย้ายใน1ใน18เดือนมาอยู่ที่ราศีกุมคุณน่ะจะมีเกณฑ์เรื่องของการเงินเข้ามาที่มีเรื่องการเงินเข้ามาด้วยเพราะว่าอะไรอาจจะได้เป็นเงินสด พระราหูอยู่กับการเงินพออยู่นี่ปุ๊บ รับผลคือเงิน เงินเป็นเงินก็ได้เป็นเงินปุ๊บ น้าก็มองว่าบางคนน่ะอาจจะมีเงินเข้ามา จากที่คุณทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับพระราหูเองนะเข้ามาปุ๊บ มันก็จะมีเรื่องให้ใช้จ่ายเกิดขึ้น แต่อาจจะเก็บเงินได้บางส่วนเพราะมีความเป็นเกษตรอยู่บ้าง ยังมีความเป็นเกษตรอยู่บ้างอาจจะเก็บได้นิดๆหน่อยๆ อันนี้เก็บนิดๆหน่อยๆเก็บเถอะต้องบอกงี้นะ คือก็มองได้ตรงนี้นะ แล้วมองได้อีกมุมหนึ่ง ใครที่พระราหูอยู่ตำแหน่งที่ไม่ดีเนี่ยถ้าเรามองอีกมุมว่า ถ้าคุณเป็นคนที่ทำงานแก้ไขปัญหาคนอื่นเนี่ยคุณจะได้เงินจากตรงนั้นนะได้เงินจากการแก้ไขปัญหาคนอื่นถือเป็นการแก้เคล็ด ไปในตัว แต่จะเก็บ ยังไงบางคนก็เก็บอยู่บ้างนิดๆหน่อยๆบางคนมีการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกิดขึ้นก็ได้เพราะบางทีได้เงิน มาง่ายค่ะบางทีบางคนที่ได้เงินจากการแก้ไขปัญหาคนอื่น คืออย่างเช่น คนที่เป็นหมอดูทั้งหลายสายมูทั้งหลายเนี่ยอย่างเงี้ย อาจจะได้เงินจากการแก้ไขปัญหาคนอื่นเขาเห็นไหม แล้วก็อาจจะมี ถ้าพูดถึงเรื่องของชื่อเสียงก็ยังไม่ถึงว่าขั้นมีชื่อเสียงเท่าไหร่อาจจะมีคนพอรู้จักอยู่บ้างนะคะ หรือ คุณทำสื่อออนไลน์ด้วย มันก็จะมีชื่อเสียงอีกระดับหนึ่งแต่ว่า ก็อาจจะเป็นลักษณะว่าอาจจะมีคนเข้ามาติดตามเพิ่มขึ้นก็ได้ แต่เพิ่มก็ถือว่ายังไม่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเพราะว่ามันเป็นเรื่องของ ตำแหน่งที่เสีย แต่ก็มองว่ามีอีกอาชีพหนึ่งอย่างเช่นถ้าคุณเป็นคนเรียกบริษัทกำจัดปลวก พระราหูเนี่ย ถ้าตัวแทนของสัตว์ที่พระราหูคือเรื่องอะไรมา ปลวก แมลงสาบหนูอย่างเงี้ย เนี่ยถ้าคุณเป็นบริษัทที่กำจัดปลวกพวกมดแมลงสาบหนูเนี่ยจังหวะเนี้ยมันเป็นแก้ไขปัญหาคนอื่นคุณเองจะมีลูกค้าเข้ามาเพิ่มขึ้นหรือก่อนหน้านี้คุณตั้งบริษัทได้ประมาณสัก 4-5 เดือนเนี่ย พอย้าย นะคิดว่าบริษัทคุณเองก็จะมีความ มั่นคงเกิดขึ้นได้เพราะมันเป็นการแก้ปัญหาคนอื่นมันก็เหมือนเป็นการแก้เคล็ดไงคะเห็นไหม แล้วเรามาดูนะว่าอย่าลืมนะวันที่5ถึง19พฤษภาคมเนี่ยพระราหูเนี่ยเขา จะสัมพันธ์โคจรสัมพันธ์กับพระเสาร์ซึ่งดาวสองดวงเนี่ยเขาจรเจอกันเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคู่มิตรใหญ่คู่มิตรใหญ่คือมีจะโชคลาภมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นดีกว่า มี แต่ละคนเพราะโชคลาภไม่เหมือนกันใช่ไหมใน15วันเนี่ยนะคิดว่า ของแต่ละคนเนี่ยมันจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นจะเกิดขึ้นมากน้อยเนี่ย ไม่เหมือนกันอยู่ที่พื้นชะตาเดิมของแต่ละคนนะคะ แบบที่นายกตัวอย่างให้ฟังเมื่อกี้นะ ก็เลยมองว่าสำหรับชาวราศีเมษทุกท่านเนี่ย พระราหูย้ายในครั้งนี้นะคิดว่า จะมีเรื่อง ที่ดีมากน้อยแตกต่างกันไป เพราะว่า อยู่ที่พื้นชะตาเดิมของแต่ละคนด้วยนะคะว่าเป็นอย่างไรเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ก็เจอคลิปหน้าก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปกดติดตามกดแชร์ต่างๆก็ขอให้ทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นะคะขอบคุณค่ะ